ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะคุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้ค่ะเป็นแฮชแท็กของใครนะ รู้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือแฮชแท็กของน้องโอมน้องฟลุกนั่นเองนะคะกลายเป็นอีกหนึ่งแฮชแท็กที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจอย่างมากกับแฮชแท็กคุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้นะคะสืบเนื่องมาจากการที่น้องร่วมงานกันและความน่ารักของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้น้องเนี่ยนะคะก็ไปนั่งอยู่ในใจของบรรดาแฟนคลับคนที่รักโอมฟลุ๊คค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่รายการขยี้บันเทิงเนี่ยออกอากาศค่ะเราได้มีโอกาสนำเสนอคู่จิ้นหลากหลายคู่นะคะหนึ่งในนั้นนั่นคือคู่ของน้องโอมน้องฟลุ๊คค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมีความเรียวมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็ต้องบอกค่ะว่าน้องก็นั่งอยู่ในใจของเล็กซี่ด้วยเช่นกันนะคะมาเรามาโฟกัสกันดีกว่าค่ะว่าน้องโอมกับน้องฟลุ๊กเนี่ยเริ่มต้นรู้จักมักจี่กันอย่างไรแล้วก็ทำให้เราจิ้นได้อย่างไรนะคะน้องโอมฐิติวัฒน์ค่ะกับน้องฟลุ๊คนะคะณทัศน์นั่นเองค่ะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะฟลุ๊คณทัศน์นะคะชื่อเดิมของน้องฟลุ๊คเนี่ยมีชื่อว่าน้องฟลุ๊คพงศธรนะคะเด็กหนุ่มจากลำพูนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าน้องเนี่ยน่ารักมากเล็กซี่เจอน้องตั้งแต่น้องเนี่ยนะคะเล่นภาพยนตร์ในส่วนของพี่ชาย My Bromance นะคะแล้วก็น้องยังเล่นละครอีกค่ะในส่วนของวัยแสบสาแหรกขาด2นะคะและแค่นี้ไม่พอค่ะเกลียนฟิกชั่นนะคะโอ้ผลงานแต่ละเรื่องเป็นผลงานชิ้นโบแดงของน้องเลยนะคะรวมไปถึงภาพยนตร์ค่ะตี 3คืน3นะคะและที่แบบว่าโอ้โหติดตราตรึงใจมากๆนั่นคือภาพยนตร์เรื่องคืนนั้น Red Wine in the Dark Night นะคะและอีกหนึ่งภาพยนตร์ค่ะคุณผู้ชมหลวงพี่แจ๊ส 5G นั่นเองค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักนะคะแล้วก็รักน้องฟลุ๊กเป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมและต้องบอกแบบนี้การโคจรของน้องฟลุ๊กนะคะมาโคจรเจอกับน้องโอมนะคะและก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ครั้งสำคัญสร้างคู่จิ้นคู่นี้เลยกับด้ายแดงนะคะทำให้ มีโอ้โหเขาเรียกว่าคู่จิ้นนี้คู่นี้เนี่ยเขามีฉายามากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าแก้มก้อนบ้างแหละพ่อหมีบ้างแหละนะฮะหรือแม้แต่แฮชแท็กที่คงอยู่ในเทรนด์ทวิตนะคะอย่างเช่น คุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้นั่นเอง เรามาโฟกัสกันต่อค่ะคุณผู้ชมในส่วนของน้องโอมฐิติวัฒน์กันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะน้องโอมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเด็กหนุ่มที่ น่ารักนะฮะแล้วก็ใครร่วมงานกับน้องโอมด้วยเนี่ยก็จะรู้สึกว่า โอ้ ชายหนุ่มคนนี้ช่างนิสัยดีจังเลย ช่างอบอุ่นจังเลย ช่างน่ารักจังเลยนะคะมาดูผลงานของน้องโอมกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าน้องโอมเนี่ยเล่นละครหลากหลายเรื่องนะคะและแต่ละเรื่องของน้องโอมเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเริ่มต้นจากละครเรื่องใจลวง เล่ลันจวน ดงผู้ดีค่ะโอ้โหละครแต่ละเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเรตติ้งโอ้ถล่มทลายเลยก็ว่าได้นะคะและหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องดังละครเรื่องดังค่ะด้ายแดงนะคะทำให้น้องโอมกับน้องฟลุ๊กเนี่ยแจ้งเกิดในฐานะคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าน้องน่ารักคู่นี้น่ารักจังเลยแล้วอยากจะร่วมงานกับน้องด้วยทำให้งานอื่นๆเนี่ยติดต่อเข้ามามากมายค่ะเราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะภายใน Instagram ของน้องไม่ว่าจะเป็นน้องโอมน้องฟลุ๊กนะคะรวมไปถึงการร่วมงานกันในส่วนของซีรีส์ต่างๆนะคุณผู้ชมต้องบอกค่ะว่าน้องน่ารักจริงๆนะฮะเหมาะกับฉายานี้มากๆนะคะเดี๋ยวเราอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเร็วๆนี้เราจะได้ชมผลงานของน้องต่อนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Love at Night นะคะ Oh My Sunshine Night นะคะทาง AIS Play นะคะและอีกหนึ่งเรื่องซีรีส์สำคัญค่ะคุณผู้ชม Close Friend นะคะโคตรแฟน 2 เรื่องนี้ค่ะมีน้องโอมน้องฟลุ๊กนะคะน้องคิมมอนน้องคอปเตอร์นะคะสามารถติดตามรับชมได้ VIU Original นั่นเองค่ะและอีกหนึ่งผลงานค่ะ 609 Best Time Story ทาง VTV นะคะเรียกว่าผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คือต้องบอกว่านอกจากความน่ารักของน้องแล้วนอกจากฝีไม้ลายมือของน้องแล้วนะคะและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆคือแรง support จากแฟนคลับนี่แหละค่ะคนที่รักโอมฟลุ๊คค่ะเขาบอกเลยค่ะว่ายังคงรักต่อไปเพราะความน่ารักของโอมกับฟลุ๊คนั่นเองค่ะผลงานชิ้นต่อไปเดี๋ยวขยี้บันเทิงเนี่ยจะมาอัปเดตมานำเสนอให้กับทุกคนได้ทราบอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าค่ะฝากติดตามด้วยเลยนะคะในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาโอมฟลุ๊คต่อแล้วค่ะ